นับถือพุทธ ชาติหน้าจะนับถือพุทธอีกไหม ตอบยากมากค่ะ ขึ้นอยู่กับประเทศที่คุณจะไปเกิดในชาติภพต่อไปค่ะ เรามักจะนับถือศาสนาตามครอบครัว แล้วก็ตามศาสนาของประเทศที่เราเกิดค่ะ จากประสบการณ์การสะกดจิตระลึกชาติของแนน เราเคยนับถือมาแล้วทุกศาสนาค่ะ เพราะเราเคยเกิดมาแล้วหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความศรัทธาในศาสนาที่คุณนับถือมากๆ มันก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ว่าในอดีตชาติคุณก็จะมีแรงศรัทธาต่อศาสนาที่คุณได้นับถือในอดีตชาติเช่นกันค่ะ ถ้าคุณมีแรงศรัทธาในศาสนาพุทธ ต้องการกลับมาปฏิบัติธรรมในศาสนานี้อีก ให้คุณอธิษฐานจิตขอให้ได้เกิดมาปฏิบัติธรรมในศาสนานี้อีกค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปเกิดในประเทศที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ และแม้ว่าคุณจะไปเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ แรงอธิษฐานจิตก็จะดึงจิตของคุณให้กลับมาปฏิบัติธรรมในศาสนานี้อีกค่ะ เช่นเดียวกับคนที่นับถือศาสนาพุทธแล้วเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่นค่ะ เพราะเขามีความผูกพัน มีแรงอธิษฐานจิตต่อศาสนาที่เขาเคยศรัทธาเช่นกันค่ะ